พระฉัพพัคคีย์ทำกรรมหลายอย่าง โดยสมัยนั้นแล พระฉัพพัคคีย์ทำกรรมเห็นปานนี้ คือทำกรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม ทำกรรมพร้อมเพรียงโดยไม่เป็นธรรม ทำกรรมเป็นวรรคโดยธรรม ทำกรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ทำกรรมพร้อมเพรียงโดยเทียมธรรม ทำกรรมบกพร่องด้วยยติ แต่สมบูรณ์ด้วยอนุสาวนาบ้าง ทำกรรมบกพร่องด้วยอนุสาวนา แต่สมบูรณ์ด้วยยติบ้าง ทำกรรมบกพร่องทั้งยติบกพร่องทั้งอนุสาวนาบ้าง ทำกรรมเว้นจากกรรมบ้าง ทำกรรมเว้นจากวินัยบ้าง ทำกรรมเว้นจากสัตถุศาสตร์บ้าง ทำกรรมที่ถูกค้านขึ้นและขืนทำ ไม่เป็นธรรม กำเริบ ไม่ควรแก่ฐานะบ้าง บรรดาภิกษุที่มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพัคคีย์จึงได้ทำกรรมเห็นปานนี้ คือทำกรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม ละถึง ทำกรรมที่ถูกคัดค้านแล้วและขืนทำ ไม่เป็นธรรม กำเริบ ไม่ควรแก่ฐานะบ้างเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุฉัพพัคคีย์ทำกรรมเห็นปานนี้ คือทำกรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม ละถึง ทำกรรมที่ถูกคัดค้านแล้วและขืนทำ ไม่เป็นธรรม กำเริบ ไม่ควรแก่ฐานะบ้าง จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียน ละถึง ครั้นแล้วทรงทำธรรมีกถา มีรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดังนี้ กรรมที่ใช้ไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้าพร้อมเพรียงโดยไม่เป็นธรรม ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมเป็นวรรคโดยธรรม ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมบกพร่องด้วยญัตติ สมบูรณ์ด้วยอนุสาวนาใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมบกพร่องด้วยอนุสาวนา สมบูรณ์ด้วยญัตติ ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมบกพร่องทั้งญัตติ บกพร่องทั้งอนุสาวนา ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ กรรมแม้แผกจากธรรมก็ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ กรรมแม้แผกจากวินัยก็ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ กรรมแม้แผกจากสัตถุศาสตร์ก็ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ถ้ากรรมที่ถูกคัดค้านแล้วและขืนทำ ไม่เป็นธรรม กำเริบ ไม่ควรแก่ฐานะ ก็ใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ กรรม6ประเภท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมนี้มี6ประเภทคือ กรรมไม่เป็นธรรม1 กรรมเป็นวรรค1 กรรมพร้อมเพรียง1 กรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม1 กรรมพร้อมเพรียงโดยเทียมธรรม1 กรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม1 อธิบายกรรมไม่เป็นธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูกกรรมไม่เป็นธรรมเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยติทุติยกรรม ภิกษุทำกรรมด้วยตั้งยติอย่างเดียว และไม่สวดกรรมวาจา ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยยติสองครั้ง และไม่สวดกรรมวาจา ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยสวดกรรมวาจาอย่างเดียว และไม่ตั้งยติ ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยสวดกรรมวาจาสองครั้ง และไม่ตั้งยติ ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติจตุถกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยตั้งยติอย่างเดียว และไม่สวดกรรมวาจา ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติจตุถกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยตั้งยติสองครั้ง ด้วยตั้งยติสามครั้ง ด้วยตั้งยติสี่ครั้ง และไม่สวดกรรมวาจา ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติจตุตกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยสวดกรรมวาจาอย่างเดียว และไม่ตั้งยติ ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ในยติจตุตกรรม ถ้าภิกษุทำกรรมด้วยสวดกรรมวาจาสองครั้ง ด้วยสวดกรรมวาจาสามครั้ง ด้วยสวดกรรมวาจาสี่ครั้ง และไม่ตั้งยติ ชื่อว่ากรรมไม่เป็นธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมไม่เป็นธรรม อธิบายกรรมเป็นวรรค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง กรรมเป็นวรรคเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นไม่มาประชุม ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรค ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม แต่ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้าคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรค ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา แต่อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรค ในยติจตุถกรรม ภิกษุเข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นไม่มาประชุม ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรค ในยติจตุถกรรม ถ้าภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม แต่ไม่นำฉันทะของภิกษุที่ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรค ในยติจตุถกรรม ถ้าภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา แต่อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมเป็นวรรค อธิบายความพร้อมเพรียง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง กรรมพร้อมเพรียงเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันไม่คัดค้าน ชื่อว่ากรรมพร้อมเพรียง ในยติจตุตกรรม ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันไม่คัดค้าน ชื่อว่ากรรมพร้อมเพรียง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมพร้อมเพรียง อธิบายกรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่งกรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรมเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในญัตติทุติยกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อนตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นไม่มาประชุม ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ในญัตติทุติยกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม แต่ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ในญัตติทุติยกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา แต่อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ในญัตติทุติยกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นไม่มาประชุม ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา แต่อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ในญัตติจตุตกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นไม่มาประชุม ไม่นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ในญัตติจตุตกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา แต่อยู่พร้อมหน้ากันคัดค้าน ชื่อว่ากรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า กรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม อธิบาย กรรมพร้อมเพรียงโดยเทียมธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง กรรมพร้อมเพรียงโดยเทียมธรรมเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในญัตติทุติยกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งญัตติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันไม่คัดค้าน ชื่อว่ากรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม ในยติจตุตกรรม ถ้าภิกษุสวดกรรมวาจาก่อน ตั้งยติภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันไม่คัดค้าน ชื่อว่ากรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมพร้อมเพรียงโดยเทียมธรรม อธิบายกรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง กรรมพร้อมเพรียงโดยธรรมเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยติทุติยกรรม ถ้าภิกษุตั้งยติก่อน ทำกรรมด้วยสวดกรรมวาจาหนเดียวภายหลัง ภิกษุผู้เข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันไม่คัดค้าน ชื่อว่ากรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยติจตุตกรรม ถ้าภิกษุตั้งยติก่อน ทำกรรมด้วยสวดกรรมวาจา3 ครั้งภายหลัง ภิกษุเข้ากรรมมีจำนวนเท่าใด ภิกษุเหล่านั้นมาประชุม นำฉันทะของภิกษุผู้ควรฉันทะมา อยู่พร้อมหน้ากันไม่คัดค้าน ชื่อว่ากรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมพร้อมเพรียงโดยธรรม สงฆ์5 ประเภท สงฆ์มี5คือ ภิกษุสงฆ์จตุวรรค1 ภิกษุสงฆ์ปัญจวรรค1 ภิกษุสงฆ์ทศวรรค1 ภิกษุสงฆ์วีสติวรรค1 และภิกษุสงฆ์อติเรกวีสติวรรค1 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในภิกษุสงฆ์เหล่านั้น ภิกษุสงฆ์จตุวรรคพร้อมเพรียงกันโดยธรรม เข้ากรรมได้ในกรรมทุกอย่าง เว้นกรรม3อย่างคือ อุปสมบท ปวารณา อัพภาน ภิกษุสงฆ์ปัญจวรรคพร้อมเพรียงกันโดยธรรม เข้ากรรมได้ในกรรมทุกอย่าง เว้นกรรม2อย่างคือ อุปสมบทในมัชฌิมชนบท และอัพภาน ภิกษุสงฆ์ทศวรรคพร้อมเพรียงกันโดยธรรม เข้ากรรมได้ในกรรมทุกอย่าง เว้นอัพภานกรรมอย่างเดียว ภิกษุสงฆ์วีสติวรรคพร้อมเพรียงกันโดยธรรม เข้ากรรมได้ในกรรมทุกอย่าง ภิกษุสงฆ์อติเรกวีสติวรรคพร้อมเพรียงกันโดยธรรม เข้ากรรมได้ในกรรมทุกอย่าง กรรมที่สงฆ์จตุวรรคทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์จตุวรรคจะทำ สงฆ์มีภิกษุณีเป็นที่สี่ทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้ และไม่ควรทำ ถ้ากรรมที่สงฆ์จตุวรรคจะทำ สงฆ์มีสิกขมานาเป็นที่สี่ มีสามเณรเป็นที่สี่ มีสามเณรีเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้บอกลาสิกขาเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ต้องอันติมวัตถุเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่เห็นอาบัติเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ทำคืนอาบัติเป็นที่สี่ มีภิกษุสงฆ์ผู้ถูกยกเสียฐานไม่ละทิ้งทิฏฐิบาปเป็นที่สี่ มีบันดาเป็นที่สี่ มีภิกษุลักเพศเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้เข้ารีดเดรัจฉีเป็นที่สี่ มีสัตว์ติรัจฉานเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ทำมาตุฆาตเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ทำปิตุฆาตเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ทำอรหันตฆาตเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ประทุษร้ายภิกษุณีเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ทำสังฆเภทเป็นที่สี่ มีภิกษุผู้ทำโลหิตตุปบาทเป็นที่สี่ มีอุปโตพยัญชนกเป็นที่สี่ มีภิกษุนานาสังวาสเป็นที่สี่ มีภิกษุอยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่สี่ มีภิกษุอยู่ในเวหาสด้วยฤทธิ์เป็นที่สี่ สงฆ์ทำกรรมแก่ผู้ใด มีผู้นั้นเป็นที่ทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้ และไม่ควรทำ กรรมที่สงฆ์จตุตวรรคทำ จบ กรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคทำ สงฆ์มีภิกษุณีเป็นที่ห้าทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้ และไม่ควรทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคทำ สงฆ์มีสิกขมานาเป็นที่ห้า มีสามเณรเป็นที่ห้า มีสามเณรีเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้บอกลาสิกขาเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ต้องอันติมวัตถุเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่เห็นอาบัติเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ทำคืนอาบัติเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่สละทิฏฐิบาปเป็นที่ห้า มีบันเดาะเป็นที่ห้า มีภิกษุลักเพศเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้เข้ารีดเดรัจฉีเป็นที่ห้า มีสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำมาตุคามเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำปิตุฆาตเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำอรหันตฆาตเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ประทุษร้ายภิกษุณีเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำสังฆเภทเป็นที่ห้า มีภิกษุผู้ทำโลหิตตุปบาทเป็นที่ห้า มีอุปโตปยัญชนกเป็นที่ห้า มีภิกษุนานาสังวาสเป็นที่ห้า มีภิกษุอยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่ห้า มีภิกษุอยู่ในเวหาด้วยฤทธิ์เป็นที่ห้า สงฆ์ทำกรรมแก่ผู้ใด มีผู้นั้นเป็นที่ห้าทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ กรรมที่สงฆ์ปัญจวรรคทำ จบ กรรมที่สงฆ์ทศวรรคทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์ทศวรรคทำ สงฆ์มีภิกษุณีเป็นที่10ทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์ทศวรรคทำ สงฆ์มีสิกขามานาเป็นที่10มีสามเณรเป็นที่10มีสามเณรีเป็นที่10มีภิกษุผู้บอกลาสิกขาเป็นที่10มีภิกษุผู้ต้องอันติมวัตถุเป็นที่10มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่เห็นอาบัติเป็นที่10มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ทำคืนอาบัติเป็นที่10มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่สละทิฏฐิบาปเป็นที่10มีบันเดาะเป็นที่10มีภิกษุลักเพศเป็นที่10มีภิกษุผู้เข้ารีดเดรัจฉีเป็นที่10มีสัตว์ดิรัจฉานเป็นที่10มีภิกษุผู้ทำมาตุฆาตเป็นที่10มีภิกษุผู้ทำปิตุฆาตเป็นที่10มีภิกษุผู้ทำอรหันตฆาตเป็นที่10มีภิกษุผู้ประทุษร้ายภิกษุณีเป็นที่10มีภิกษุผู้ทำสังฆเภทเป็นที่10มีภิกษุผู้ทำโลหิตตุปบาทเป็นที่10มีอุปโตพยัญชนกเป็นที่10มีภิกษุนานาสังวาสเป็นที่10มีภิกษุอยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่10มีภิกษุอยู่ในเวหาด้วยฤทธิ์เป็นที่10สงฆ์กรรมทำแก่ผู้ใด มีผู้นั้นเป็นที่10ทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ กรรมที่สงฆ์ทศวรรคทำจบ กรรมที่สงฆ์วีสติวรรคทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์วีสติวรรคทำ สงฆ์มีภิกษุณีเป็นที่20ทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ากรรมที่สงฆ์วีสติวรรคทำ สงฆ์มีสิกขามานาเป็นที่20มีสามเณรเป็นที่20มีสามเณรีเป็นที่20มีภิกษุผู้บอกลาสิกขาเป็นที่20 มีภิกษุผู้ต้องอันติมวัตถุเป็นที่20มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่เห็นอาบัติเป็นที่20มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ทำคืนอาบัติเป็นที่20มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสียฐานไม่ละทิฏฐิบาปเป็นที่20มีบันเดาะเป็นที่20มีภิกษุลักเพศเป็นที่20มีภิกษุผู้เข้ารีดเดรัจฉีเป็นที่20มีสัตว์เดรัจฉานเป็นที่20มีภิกษุผู้ทำมาตุฆาตเป็นที่20มีภิกษุผู้ทำปิตุฆาตเป็นที่20มีภิกษุผู้ทำอรหันตฆาตเป็นที่20มีภิกษุผู้ประทุษร้ายภิกษุณีเป็นที่20มีภิกษุผู้ทำสังฆเภทเป็นที่20มีภิกษุผู้ทำโลหิตตุปบาทเป็นที่20มีอุปโตพยัญชนกเป็นที่20มีภิกษุนานาสังวาสเป็นที่20มีภิกษุอยู่ในสีมาต่างกันเป็นที่20สงฆ์ทำกรรมแก่ผู้ใด ผู้นั้นเป็นที่20ทำกรรม กรรมนั้นใช้ไม่ได้ และไม่ควรทำกรรมที่สงฆ์วิสติวรรคทำจบ กรรมที่สงฆ์จตุวรรคเป็นต้นทำถ้าสงฆ์มีภิกษุผู้อยู่ปริวาสเป็นที่สี่พึงให้ปริวาส พึงชักเข้าหาอาบัติเดิม พึงให้มานัต มีภิกษุอยู่ปริวาสนั้นเป็นที่20พึงอัพภานกรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าสงฆ์มีภิกษุควรชักเข้าหาอาบัติเดิมเป็นที่สี่ พึงให้ปริวาส พึงชักเข้าหาอาบัติเดิม พึงให้มานัต มีภิกษุผู้ควรชักเข้าหาอาบัติเดิมนั้นเป็นที่20พึงอัพภาน กรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าสงฆ์มีภิกษุผู้ควรมานัตเป็นที่สี่ พึงให้ปริวาสพึงชักเข้าหาอาบัติเดิม พึงให้มานัต มีภิกษุผู้ควรมานัตนั้นเป็นที่20พึงอัพภาน กรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าสงฆ์มีภิกษุผู้ประพฤติมานัตเป็นที่สี่ พึงให้ปริวาส พึงชักเข้าหาอาบัติเดิม พึงให้มานัต มีภิกษุผู้ประพฤติมานัตเป็นที่20พึงอัพภานกรรมนั้นใช้ไม่ได้และไม่ควรทำดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าสงฆ์มีภิกษุผู้ควรอัพภานเป็นที่สี่ พึงให้ปริวาส พึงชักเข้าหาอาบัติเดิม พึงให้มานัต มีภิกษุผู้ควรอัพภานนั้นเป็นที่20พึงอัพภานกรรมนั้นใช้ไม่ได้ และไม่ควรทำ